พามาดู ไอ เจ็ด Gen สี่ นะครับ กับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ นี่ Battlefield วัน นะครับ ดู frame rate นะครับ ซี พี ยู บอกกูจะตายแล้วเนี่ย อืม ซี พี ยู บอก ตายได้นะ แต่ยังไม่ตายนะครับผม ก็เกือบขีดเหมือนกันนะ ซี พี ยู ยิงพวกเดียวกันได้ไหม ดูดู frame rate นะครับ
เรื่องที่พักหลังๆงานบ้านของพวกเขา เยอะเกินไป
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูเคส
ทันใดนั้น
พาไปดูเคสกัน
เธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างสีขาวที่ร่วงลงมาจากท้องฟ้า
ไอ เจ็ด Gen สี่
ในคืนแรกนั้นเธอคิดว่ามันคือหิมะแต่พอฟอเรตออกมาดูก็พบว่ามันคือกระดาษ
นะครับ ดี ดีอาร์ สาม การ์ดจอใหม่อย่างเดียวนะครับ จับได้นะ
ที่เขียนว่าชีวิตยืนคุณอายุยืนคุณ
ไม่ค่อยร้อนมาก
ติดลอยลงมา จากคลื่นดินลงเหว
ดูความร้อนเนี่ยวันนี้ความร้อนอยู่
ที่มีชายหน้าตาประหลาดเป็นคนขับทันใดนั้นเลือดก็ลดเพดานดินลงมาก่อนที่มัน
อยู่ที่สามสิบองศานะครับวันนี้
จะชนเข้ากับกังหันลม
ดูแรมนะ
โชคยังดีที่คนขับไม่ตายหมอเรียวจึงพาเขาเข้ามาพักในบ้านก่อน
สี่สิบกว่านะครับแรม เมนบอร์ดนะครับอุณหภูมิเมนบอร์ดอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับ
ขณะที่หมอเรียว กำลังจะไปเรียกหมอมาเขาก็ห้ามเอาไว้ และพูดด้วยน้ำเสียงที่ร่อแร่
ความร้อนซี พี ยู
ว่าอยากจะได้ไก่เหมือนกันเธอจึงให้ฟอเรไปดูว่าพวกเขาเหลือหรือเปล่า
หม้อน้ำนะครับ ค่อนข้างเย็นเลย ไหวไหมก็ไหวนะ
ซึ่งหมอน้อย
เกือบขีด
จึงต้องไปรวบรวมมันมาจากที่ต่างๆพอชายประหลาดได้โหลดาบน้ำมันไป เขาก็กระดกมันจนหมดพร้อมกับลุกขึ้นมา